สวัสดีค่ะ ดิฉัน Dr. Mew ดรอภิรัตน์ ประทีปอุสานนท์ เมื่อวิดีโอที่แล้วนะคะ เราพูดถึงว่าวิธีการป้องกันโครงการล่าช้า ผ่านระบบ EDMS ซึ่งบริษัทเราเนี่ยเลือกใช้ระบบ qconzol ค่ะ ในการบริหารจัดการเอกสาร อนุมัติเอกสาร ดูสถานะเอกสาร หรือว่าค้นหาเอกสาร ในทุกปาร์ตี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ ดีไซเนอร์ consult ผู้รับเหมาต่างๆ ทุกคนมาใช้ระบบนี้ร่วมกันหมดเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงว่าวิธีการที่จะ implement ระบบนี้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และคนที่นำไปใช้นั้นได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำมากที่สุด และก็รวดเร็วที่สุดด้วย คีย์ที่สำคัญของการที่จะใช้ระบบ EDMS นะคะ คือ หนึ่ง เลือกโปรแกรมที่ดี สอง มี process ที่ดี สาม people ค่ะ สาม พี นี้ แต่เราข้าม สอง ขั้นตอนไปเลยนะคะ เพราะเราเลือกแล้ว เราเลือกระบบ เอ่อ qconzol นะคะ แล้วเราก็ design process ไว้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งในการ implement ระบบบริหารจัดการเอกสารให้ดีคือ people ค่ะ นั่นคือการทำ people change management นั่นเองนะคะ ให้สามารถสอนคนอบรมคนแล้วก็ให้กำลังใจคนสนับสนุนคนเนี่ยให้สามารถเปลี่ยนมาใช้ระบบ EDMS ได้ การใช้ระบบ EDMS เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนทั้งนั้นเลยนะคะ ปาร์ตี้ที่อยู่ในก่อสร้างเนี่ยทุกคนเลยนะคะ จากเดิมที่เคยใช้ระบบแบบเก่า ระบบกระดาษ ระบบที่สัมผัสกระดาษนะคะ ระบบที่มองเห็นได้ หยิบมาแล้วเรากางแล้วก็ขีดเขียนได้เลยนะคะ แต่ระบบนั้นเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่มันหายค่ะ มันหาไม่เจอค่ะ มันเสียเวลาไปเยอะมาก ระบบนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนพฤติกรรมคนล้วนๆเลยค่ะ การที่จะทำ people change management ให้ประสบความสำเร็จนั้น มันต้องใช้คีย์อะไรบ้างคะหนึ่งเลยนะคะ คือ Sponsor Support ค่ะ สปอนเซอร์ที่ว่านี้ก็คือเจ้าของบริษัทนะคะ Manager นะคะ หรือว่าทีมงานนะคะ วิศวกร Superintendent หรือว่า Consult หรือ Owner ต่างๆนะคะ ที่จะต้องมาสนับสนุน แล้วก็ร่วมกันใช้ระบบนี้เห็นความดีของเขานะคะ เมื่อได้ sponsor support แล้วเนี่ยนะคะ อีกคนนึงนะคะที่สำคัญที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ คนที่สองนะคะ ก็คือว่าตัวทีมงานนะคะ คือ Document Controller เลยนะคะ บุคคลนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญมากนะคะ ในการที่จะเอาเอกสารเข้าระบบได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ เราจะต้องให้กำลังใจเขาค่ะ แล้วบางคนเนี่ยเป็นแอดมินนะคะเออที่เมืองไทยส่วนมากจะใช้แอดมินนะคะ เป็นแอดมินนะคะ แล้วก็อยู่กับบริษัทมานานมาก สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเลย และชินกับการใช้กระดาษค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการใช้กระดาษหรือระบบวิธีเก่าๆนะ หรืออาจจะสแกนแล้วก็เก็บเข้าไปใน Dropbox ธรรมดาเนี่ย เป็นวิธีที่สุดยอดแล้ว เพราะว่าเขาสามารถจำได้หาได้อย่างรวดเร็ว แต่นั่นคือ มันจะอิงอยู่ที่เขาจะพึ่งพาหรือว่าคนคนนั้นห้ามป่วยห้ามลาห้ามเจ็บเลยนะคะ แล้วทีนี้ทั้งทีมเลยเนี่ยก็จะต้องมาโฟกัสอยู่ที่คนนี้คนเดียว อย่างนั้นวิธีนั้นเนี่ยเราสามารถใช้วิธีระบบ EDMS นะคะ ที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะคะที่ทำงานดีอยู่แล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ดีมากกว่าเดิมเทคนิคในการที่จะเอาเอกสารทั้งหมดเข้าไปนะคะ เอกสารมันเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเห็นใจ Document Controller หรือน้องแอดมินนะคะ ถามเขาว่ามีปัญหาอะไรติดอะไรใช้งานได้ไหมนะคะ แล้วก็อ๋อต้องสแกนเอกสารทุกอัน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ หนักหน่วงพอสมควรนะคะสำหรับโครงการที่ยังไม่เคยสแกนเอกสารเนี่ยจำเป็นจะต้องสแกนเอกสารเครื่องมือมีพอไหมนะคะ คนบุคลากรมีพอไหม skill ในการสแกนเอกสารอาจจะเป็นแม่บ้านก็ได้นะคะ มาช่วย Document Controller หรือน้องแอดมินทำให้ทำงานได้อย่างรวดเร็วและสามารถทำงานได้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วย บุคลากรนะคะให้การ support นะคะ แล้วก็ motivate acknowledge ข้อดีของเขาในการที่เขาทำงานนี้ได้ ให้ Document Controller เนี่ยเขาเห็นความสำคัญว่ามีอีกเป็นร้อยชีวิตเลยที่รอรอดูเอกสารที่เขาจะเอาเข้าระบบนะคะ ทำให้เขาเห็นความสำคัญของงานที่เขาทำอยู่ และอีกคนหนึ่งนะคะ บุคคลที่สามเลยคือคนที่ต้องรีวิวเอกสาร และอนุมัติเอกสารผ่านระบบ EDMS ค่ะ นั่นคือดีไซเนอร์และก็ Engineer Engineer นี่รวมถึง Consulting Engineer ที่ควบคุมงานด้วยนะคะ ที่ท่านจะต้องอนุมัติเอกสารจากเดิมเนี่ยนะคะ ที่ท่านจะอนุมัติเอกสารจากกระดาษนะคะ ขีดขีดเขียนเขียนเห็นง่ายเลย สั่งมาเอ้ยเอาแบบตัวนี้ให้หน่อยแล้วก็ขีดขีดเขียนโยนกลับไปนะคะ ทีนี้เนี่ยต่อไปท่านจะต้อง นะคะรีวิวเอกสารจากคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบมาเนี่ยนะคะเราไม่มีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เลย จะชอบด้วยซ้ำไปที่สามารถดูเอกสารเข้าถึงเอกสาร แล้วก็อนุมัติเอกสารคอมเมนต์กลับไปในระบบ แล้วก็ส่งไปให้คนที่เกี่ยวข้องได้ภายในทันทีแค่กดคลิกนะคะ ไม่ต้องรอให้ Messenger ไปส่ง แต่ดีไซเนอร์หรือ Engineer เนี่ยที่ทำงานมา เก่าๆ นานๆ กับบริษัทและซื่อสัตย์และอดทนเนี่ยนะคะมา ยี่สิบ ปีเนี่ยอาจจะมีความ ซับซ้อนหรือว่าใช้เวลานิดนึงในการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาอาจจะไม่ชินกับวิธีการนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะระบบนี้เนี่ยสามารถที่จะทำเอ่อปริ้นออกมาแล้วก็คอมเมนต์ในกระดาษแล้วก็สแกนกลับเข้าไปได้นะคะ ฟังก์ชันบางอย่างในระบบมันก็จะหายไป มันไม่สามารถค้นหา คอมเมนต์ได้ในระบบแล้ว เพราะว่าคุณทำจากข้างนอกแล้วสแกนกลับเข้าไป แต่ไม่เป็นไร ถ้าชินกับวิธีนั้นสามารถใช้วิธีนั้นได้ แต่ยังไงแล้วเวลาส่งไปให้คนอื่นเนี่ยให้ส่งผ่านในระบบเท่านั้น เพราะว่าจะได้ค้นหาได้ง่าย ๆนะคะ หรือให้ทีวีจอยักษ์เขาเลยค่ะ ทีวีจอยักษ์ที่บ้าน หรือท่านมีทีวีจอยักษ์ที่บ้านอยู่แล้วเนี่ยนะคะห้าสิบนิ้วเนี่ยนะคะ เอามาใช้ทำงานได้เลยนะคะ สามารถต่อแล้วก็เปิดแบบใหญ่ๆเลย หรือถ้าบริษัทไหนเนี่ยมี ทรัพยากรมีเงินเยอะหน่อยเนี่ยก็สามารถซื้อมอนิเตอร์ที่มันเป็น touch screen นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้บนหน้าจอใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะในการ implement ระบบ EDMS นะคะ People Change Management เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ Manager นะคะ Document Controller Admin นะคะ และก็คนที่ต้องรีวิวเอกสาร Designer และ Engineer นะคะ ให้การ support แล้วก็ motivate แล้วก็ให้ความสำคัญนะคะ เห็นข้อดีข้อเสียนะคะ acknowledge สิ่งที่เขาทำนะคะ แล้วคุณจะได้ระบบ EDMS ที่สามารถไปป้องกันโครงการล่าช้าได้อย่างดีเลยค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรต้องการถามคำถามอะไรปรึกษาดิฉันได้ผ่านช่องทางในวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ